ปวกเนาะ
<laughs> สามงวดซ้อนสี่งวดซ้อนแล้วได้จำปวก
หึกี่งวดนะแม่
สี่งวดซ้อนแล้วเด้
สี่งวดซ้อนแล้ว
แม่น แต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อสองโตแม่ซื้อโต๊ดไป10 คูณ 10นึงได้แค่10 บาทนึง
โอ้ก็ยังดีแม่
<laughs> ได้เลขสามโต
เอ้าได้สามตัวเลยเหรอแม่
ได้เลขสองโตมันนั่นซื้อ5
สองตัว
5 6 3 5 3 6ละโต๊ดไปตัวละ10 บาทก็เลยได้ตัวโต๊ดมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้งวดเมื่อกี้แม่ได้สามตัวเลยเหรอ
ได้มาทั้งสามโตนั่นล่ะแต่ว่าหังบ่ได้ให้หังบ่เขียนให้
บ่ได้ออกกล้อง
โอ
เขียนให้เท่านั้
อืม
้แต่ว่าเขียนให้ผมใน07เนาะ
น เออเขียนให้เท่านั้น
07 ฟันพร้อมเด้
เออวงกลมให้พร้อมเลยนะ
เออ
แม่น
ตัวฟันแม่กายเลยเด้
โอ้แต่ว่าแม่กายนี่คือได้คือ563
แม่นได้ตัวโต๊ดมัน
โอ
ได้ตัวโต๊ด
แม่น้
เจ้าบ่บอก
ได้โต๊ด
อืม
เดี๋ยวแม่ลูกขอเท้าความนะ แม่ไปเอามาแบบไหนครับทำไมแม่นจังเลย้สี่งวดเนี่ย
โอ กับผีเพิ่นเอามาส่งก็ไปเอานำเพิ่นน่ะเพิ่นมาก็ไปเอานำเพิ่น
ผีนี่คือว่า
ผีโพนปวกผีจอมปลวกเพิ่นพากันมาเอา
พ่อแสงเหรอครับ
อืม
พ่อแสงบ่แม่หรือว่าใคร
บ่ฮู้ว่าเป็นพ่อนี่แม่นไผซั่นล่ะบ่ฮู้พ่อแสงเราคือสิบ่มาอยู่ดอกแม่ว่าเราก็สิไป
อืมเพิ่นได้บุญใหญ่แล้วเนาะ
นั่นแล้วล่ะเราได้บุญแล้วเออ
มันได้หมอลำไปแล้วเนาะ
คือสิบ่มาหรอก
ได้ของบุญเด้มื้อนั้น
ก็สิแม่นผู้อื่นนั่นล่ะจักสิแม่นไผ
อืม
ครับ
แต่ว่ามื้อเช้าแม่ตื่นขึ้นมาแม่ก็มาใส่บาตรให้เขาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าวว่านะ
เออ ผู้หญิงผู้ชายแม่
เอ้า
ในความฝันว่าหิวข้าวเออก็เลยซื้อขนมมาใส่บาตรให้ได้มื้อเช้านี้
หิวข้าวว่าซั่น
ผู้หญิงผู้ชายครับผม
อืม
บ่ฮู้ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่มันมานำกันหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายมาเยี่ยงกันใส่หลายเขามาขอเอาเรียกหม้องเก่าหั่นล่ะ
อืม
หม้องเขาเจ้าเคยมาขอหั่นล่ะ ซุมน่ะเขาเจ้ามาเอานำกัน
อืมกี่งวดแล้วนะแม่
งวดนี้ล่ะงวดที่สี่งวดบางหันล่ะงวด
งวด
อืม
มื้อวันที่16บางหันล่ะ
อืม
เมื่อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ
งวดที่สี่
แม่น
งวดที่วันที่หนึ่งนี่ก็คืองวดที่ห้า
แม่น
แม่ฝันแล้วบ่ต่องวด
โอ้
บ่เพิ่นฝันแม่ฝันว่าคือบ่ฝัน
เป็นจังได
อืม
นี่ล่ะ
โอ้ลมแรงคักบัดนี้พ่อแม่
โอ้ยลมแม่
เออ
ว่า
เออ
โอ้
ตาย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 
ตาย้านแท้บัดนี้
เออ
ยามคืนมาบัดหนาวคืนมาบัดลมอันนี้กินเข้าตาแล้วบัดนี้
อืม
ครับ
ก็คือยังบ่ฝันสิว่าฝันก็คือบ่ฝัน
อืม
ครับ
อืม
หูเมียขึ้น นี่แต่มันโซกันสวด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 อยู่เนาะ
โสอีกแล้ว
นอนเออแม่นอนได้ยินเสียงมันเสียงโซกัน ซุมหมู่ปวกนั่นล่ะหมู่ผีปวกนั่นล่ะมันโซกัน
ผีปวก
มาแล้วมาแล้วซั่น รูปซะแม่ว่านะมันบอกกันเด้อยู่ในความฝันแม่น่ะ
ครับ
อืม
มันบอกกันมารูปโลดรูปโลดว่าซั่น ว่ากันถามกันว่ากันได้หลายไปได้ล่ะว่าหั่นว่าซั่น ได้อยู่นี่ล่ะได้หลายอยู่ได้คนละแสนสองแสนอยู่พะนะ
ผีนะ
อื
เออผีมันถามกัน
ม
ผีถือเลข
70เป็นจั่งใดเข้าเต็มๆบ่พะนะมันถามกันน่ะอยู่ใน
อืม
อืม
ความฝันแม่น่ะ
อืม
นี่ล่ะเมื่อคืนนี้มันก็เลยว่า เอาจั่งซี้ไปหยังล่ะว่าซั่นมันโชกันซุ่มผีน่ะเอาจั่งใดล่ะว่าซั่นซุ่มปวกว่า
ครับ เออ
มันสิบ่มาโตเก่าแตะหัวคือหัวปีกายนี่บ่พะนะมันเลยถามผู้หนึ่งตอบมันขึ้นว่าโตใดล่ะโตเก่า897ว่าซั่นมันบอกกันน่ะ มันถามกัน
เออ
มันสิมาโตเก่า897ไปลูบลองเบิ่งดูว่าซั่นไปลูบลองเบิ่งก็ได้897อีหลี
ต่องวดเลยเหรอแม่
ต่อหวดมาเลยมันให้มา มันจะให้หาหวดมันว่ามันสิแม่นบ่
จะให้ห้างวด
มันจะให้ต่อหวดอีกหาหวดว่าซั่นมันบอกกัน
อ๋องวดนี้คือนับหนึ่งเลยใช่ไหมแม่
เออนับหนึ่งใหม่
จะให้ไปอีกห้างวด
เออมันจะให้อีกหาหวด มันฟังความมันเว้ามันสิแม่นบ่ คันมันบ่มาตั๋วเดะแต่ว่ามันก็บ่มาตั๋วดอก แม่ว่ามันบ่ตั๋ว
ส่วนมากจะเป็น สามตัวตัดนะแม่เนาะ
อืมตัดเอา
ที่เคยได้ถ่ายกันมาเนาะแต่รอบเมื่อกี้คือ07ทางช่องได้ถ่ายอยู่
จ้ะ แม่น
แต่863นี่ไม่ได้
บ่ได้ถ่าย
ครับ
แม่น 863 บ่ได้ถ่ายแม่น
แต่แม่ก็ถือว่าแม่เข้าอยู่ อืม งวดนี้ย้ำให้ FC หน่อยครับตัวไหนนะแม่
งวดนี้แม่ได้เมื่อคืนมันมาเขียนให้แม่มันได้มันให้แม่89 897มันว่าเอาตัวเก่าคืองวดปีกายนี่เป็นหยังว่าซั่นมันต้องมาอีกเด้องวดเลขตัวเก่ามันว่าจั่งซี้
897 โอ้
มันโชกันเมื่อคืนเนี่ยนะ
อืม
เอาตัวเก่าโลดพะนะ
897 โอ้เลขงามอยู่ได้แม่897นี่เนาะ
แม่นมันว่าเอากระสอบมาหอบเงินแสนอีกเด้อเฮามันโชกันนะผีแม่
เออ
แม่นอีหลีติว่าซั่นมันถามกันแม่นตัวเนาะบ่แม่นจั่งใดตัวเก่างวดปีกายนี่บ่เฮาเอามันยังได้อยู่มันยังมันว่า
897 อืม ผีโสกันแบบไหนนะ
มันว่าเอาตัวเก่าตัวเก่าปีกายนี่
เออ เอากระสอบเลยบ่
แม่นมาเอากระสอบบ่หอบเงินแสนอีกเด้อเฮาฮอดนี้อีกพะนะ
ผีบอกอย่างนี้เลยเหรอแม่
ผีมันเว้ากันน่ะผีอยู่โพนปวกมันโซกันนั่งใส่ลายอยู่เด้
นางไส้ไล่เลย
บ่แม่นว่ามาน้อยเด้
โอ้
มาบักหลาย
ปาด
นั่งเรียงกันใส่ลายอยู่แม่เหลียวขึ้นหลังป๊าด
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเหรอแม่
แม่น
บอกว่าจะให้แบกกระสอบมาใส่เงินแสนเลย
เออมันให้กระสอบมาแบกเงินแสนอีกเด้อพะนะมันบอกกันเป็นจั่งใดงวดมันหันได้หลายปานใดมันถามกัน
เออ อืมอืม
อืม
มันว่าได้ผู้ได้ผู้ละแสนอยู่ดอกพะนะ
ผีคุยกันนะนะ
ผีมันเว้ากันแตกสวดสวดอยู่หูเมียขึ้นเอ้า
อืม ผีว่าได้พูดละเท่าใดก็แม่
มันแม่นกูฝันบ่ว่าซั่นเนาะมันว่าได้ผู้ละแสนพะนะ
ป๊าดผีก็ซื้อเลข
มันบอกกันหอบกระสอบมาหอบเงินแสนโลดเด้อเฮาพะนะ
เออ
อืม
มันว่าคืองวดบางหันคืองวดวันที่หั่นน่ะ70บางหันน่ะเห็นบ่
เออเออเออครับ
ค่ะ
มันบอกกันว่าเอากระสอบมาหอบเงินแสน
อื
มันก็มาหอบเอาอีหลีตัวเห็นบ่
ม
โอ
ค่ะ
้
มันมาหอบเอาเต็มๆเลยเด้น่ะ
งวดนี้897
แม่นงวดนี้มันให้897
โอ้เม็ดเดียวหางเดียวเลยเนาะแม่เนาะ คักเถอะวะ
อืม
อืม
มันมาให้มื้อคืนนี่มื้อคืนวันพระใหญ่พร้อมเด้
โอ้ย ผมมัก เอ้าเมื่อคืนวันพระใช่ไหมแม่
วันศีลใหญ่พร้อมเด้
บอกให้แบกกระสอบเลย
แบกกระสอบหอบเงินแสนอีกเด้อเฮาฮวดหน้ามันว่าจั่งซี้ฮวดส่ำนี้เฮาเอาผู้ละแสนก็ดีแล้วพะนะ <laughs> เว้ากันสวดๆอยู่เนาะจนอยากไล่หูเนาะ
เออ
เอาเว้าพอเว้าแล้วมันก็พากันไปลูบโพนปลวก
รูปที่เดิมนั่นเหรอครับ
ลูบอยู่หม้องเก่านั่นล่ะหม้องมันเคยลูบหั่นล่ะ
เป็น
หม้อง
เออ
ประจำวันที่
มันเคยมาเอาหั่นล่ะ
เอาแล้วไอ้ตัว897นี่มันตัวสีแดงหรือสีดำแม่เวลารูปนะครับ
ว่ามันลูบมามันจะเอาปากกาแดงมาลูบมาลูบแล้วมัน
เออ
จำวันที่
จะเอาแป้งมาใส่แล้วมันจะเอาปากกาแดงเขียน
เออ ผมเป็นปากกาแดงเลยเหรอแม่
แม่นเป็นปากกาแดงงวดก่อนน่ะก็ปากกาแดง
897เลยเหรอแม่
แม่นมันให้897แดงจึ้งครึ่งเลยเมื่อคืนนี้แม่ฝันน่ะ
อืม อู้ฟังแล้วขนลุกเลยนะแม่เนาะ
อืม
เออคุณชิงลูกมาบ่กล้ากาก
งวดนี้งวดที่5เหรอครับแม่
แม่นคุณชิงตั้งกากถากไหม
ตัวใดก็แม่พี่บอก
897
8 9
ขนแขนลุกเลยแม่ว่า กลับหัวด้วยไหมเป็น 867ด้วยไหม
8 กลับตัว
กลับไปนำตัวกลับไปนำ
อืม
อืม ขนแขน stand up วะแม่
แม่นเอาไปเลย มันว่าเอากระสอบมาหอบเงินแสนอีกเด้อมันว่ามันเว้ากัน
โอ้
อืม
โอ
ซุมผีมันเว้ากัน
้ ซุ่มผีเว้ากัน เอากระสอบมาหอบเงินแสน
แม่น
โอ้
897
คือ
กลับหัวกับ 867
คืนวันพระเมื่อคืนคืนวันพระ
ขึ้นวันพระมื้อสิมื้อดับพร้อมเด้มื้อคืนนี้ศีลใหญ่พร้อมเด้
ครับ
คืนศีลใหญ่พร้อม
โอ
ก็เลยมาบอก
้
ต่องวดเลยนะแม่เนาะเลขแม่นี่ต่องวดทันที
แม่นมันมาหาแม่ต่อหวด
บ่ได้รอโดนเลยเนาะ897กลับหัวนำแน่กันพลาดเนาะแม่เนาะ
แม่นกลับหัวไว้นำตัว
867เด้อค่ะพี่น้อง
คือแม่น่ะสิเรียกว่ากลับจักเที่ยสองตัวก็บ่เคยโตดหวังรวยสามตัว
ผีถูกเท่าไหร่นะ
ถูกผู้ละแสน มันเอากระสอบมาหอบเอาเงินแสนมันก็สิหอบเอาคือมันว่าหั่นตัว
โอ้ขนาดผียังถูกเลขเนาะ
เออมันถูกเลขผีมันพากันซื้อแต่โคบๆอยู่เนาะ
โอ้เพิ่งเคยได้ยินว่าผีถูกเลข
เออเราก็ได้ยินว่าผีถูกเลข
เออ ตัวไหนนะแม่เอาย้ำให้ FC อีกรอบนะ
ชนกันแล้วมันก็มาเอาหม้องเก่าเนาะชนกันมันก็ว่าเฮาไปเอาเลขเอามารูปมันก็ได้897นั่นน่ะเนาะ
897ตัวสีแดงเลย
แม่นตัวสีแดงเอากระสอบมาหอบเงินแสนอีกเด้อมันว่ามันบอกกัน
แดงจึ้งครึ่ง โอ
ซุมผีมันก็หอบเอาคือมันว่าอีหลีเดะล่ะ
้ ครับ897เด้อ FC
แต่ว่าแม่บ่ได้หอบแม่หอบ10 บาทนึง
หอซื้อหน่อยเนาะ
เอา ซื้อเลขโต๊ดเขาแหมโต๊ดเอาแหม
แกได้สามตัวนะ
เออ
แม่โต๊ดสามโตโต๊ด
เออนั่นแล้ว
โอ
เอา
บ่บอกทางช่อง้หลาย
โต๊ดเอา
<laughs> ผมแม่น FC ถือให้หลายกว่านั้นเนาะ
แม่น
โอ
ครั้บ
ยสามตัวแปดยังก็ซื้อตัวใดก็งวดว่าหั่น
แม่ถูกสามตัวเลยเหรอ
เมื่อบางหันซื้ออัน5536
โอ้มันออก
อืม
มันออก
563
563
อักซื้อเอาบ่ได้บอกไผ
โต๊ด 10 บาท ใต้โต๊ะ10 บาท
เอาแล้ว
อืม
อันนี้ผีมาบอกหรือว่าแปลมาจากไหนแม่
อันนี้แม่ก็ตั้งเขียนเอาซื่อๆตั้งซื้อซื่อๆดอกบ่มีผู้ใดมาบอกดอกนี่เรา
โอ
มัก
ซื้อไว้
้
ซื่อๆอืม
ซื่อๆคิดมักมันซื่อคิดมักเลข 36เลยซื้อไว้ซื่อ
แต่ว่า 07นี่คือผีมาบอก
อืม
แม่น
งวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ
อืม งวดนี้เม็ดเดียวหางเดียว
บัด มันมาบอกต่องวดเลยว่าซั่นผีนั่น
แม่นมาให้ต่อฮอด
ฝันเด้อค่ะพี่น้องชอบกระจัดกัดกระพานเป็นแนวทางเท่านั้น เป็นความฝันเด้อค่ะ
897นะครับ ย้ำตัวเลขสักรอบหน่อยครับแม่ครับ
จ้ะ
ตัวไหนแม่
ตัวใดค่ะแม่
897
897
897กลับหัวเอา 867 สองตัวนี่จับเอารถเนาะ
กลับหัวเอาเด้อพี่น้องคันมักก็กลับเอาโลดเด้อคันบ่มักก็บ่ต้องกลับก็ตีลังกาแล้วจะว่าตีลังกา
อืม สองตัวนี่89 97 87 86 ก็ได้67ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น จ้ะแม่น
กลับตัดเลนเอาเด้อค่ะ แล้วแต่มักตัวใด แต่ว่าเลขก็ห้างเดียวหั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น